ตอนนี้ผมอยู่ที่ถนนนางพิมพ์นะครับ อยู่ใกล้ๆตรงข้ามหอคอยบรรหารแจ่มใสนะครับแล้วก็โรงแรมซิวทอง นะฮะ แต่ตรงนี้ก็คือไปรษณีย์สุพรรณบุรี แต่ว่าจุดเด่นอยู่ที่ตรงนี้ครับ รหัสไปรษณีย์รหัสไปรษณีย์สุพรรณคือ เจ็ดสองศูนย์ศูนย์ศูนย์ นะครับ ก็คือตู้ไปรษณีย์ที่เป็นเอกลักษณ์ของแต่ละที่นะครับ นี่ครับก็จะมี อนุสาวรีย์ยุทธหัตถี มีนี่ป้ายสุพรรณบุรีมีมังกรทองนะฮะ เจดีย์ยุทธหัตถี ครับ อ๋อมีหอคอยบรรหารด้วยตรงนี้ฮะหอคอยบรรหารแจ่มใส ก็ลักษณะครับเป็นเหมือนเอาสติ๊กเกอร์หรืออะไรเนี่ยไปเคลือบอยู่บน อันนี้พระใหญ่ครับพระใหญ่ที่ วัดป่าเลไลนะฮะถ้าผมจำไม่ผิด แล้วก็ตลาดสามชุกมี บึงฉวากนะครับ นะครับตู้ไปรษณีย์เอกลักษณ์สุพรรณบุรีครับ เป็นสีสันนะฮะ